Phra Phrom suriyanจันทรา รุ่นที่ระลึกอายุวัฒนมงคล 53 ปี พระเดชพระคุณ พระมงคลวโรปการ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณชำนาญ อุตฺตมปญฺโญ วัดชินวรารามวรวิหาร จังหวัดปทุมธานี วิชาพระพรหมสี่หน้าของหลวงพ่อชำนาญ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และโด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้ากล่าวถึงพระพรหมของหลวงพ่อชำนาญ นาทีนี้แทบไม่มีใครไม่รู้จัก เรียกได้ว่าใครมีไว้ไม่มีวันตกต่ำ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณชำนาญ ได้เมตตามอบวัตถุมงคลให้แก่ทางร้าน Baramee Pokae นำมาเผยแผ่ให้ผู้ศรัทธาได้บูชา เพื่อเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลแก่ตัว โดยปัจจัยส่วนหนึ่งที่ได้จากการให้เช่าบูชา ทางเราจะนำถวายหลวงพ่อชำนาญ เพื่อร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลประจำตำบลบางขะแยง